ตอนที่สิบเอ็ดนะครับ ตัดภาพมาที่พระเอกกำลังจูบกับนางเอกอยู่นะ ต่อเมื่อพระเอกลืมตาตื่น พบว่าตัวเองอยู่ในที่นอน เหวออะไรกันเมื่อกี้เราจับมือทำไมฉันถึงได้ฝันแบบนี้กันละเนี่ย แล้วพระเอกก็จ้องไปดูที่โทรศัพท์นะ ณ โรงเรียน เข้ามา เออ สวัสดีครับ แม้ว่านี่จะเป็นวันหยุด แต่คุณก็ยังมาโรงเรียนเหรอครับ นั่งลงสิ นี่คืองานบางส่วนที่ฉันได้ทำขึ้นมา เธอคิดว่าไง ผมคิดว่ามันทำได้ออกมาดูดีเลยแหละครับ เธอคิดแบบนั้นเหรอ เธอพอมีเวลาว่างบ้างไหม ทำไมครับ มีอะไรเกิดขึ้นเหรอครับ หลังจากนี้จะมีงานรวบรวมนวัตกรรมที่เรียกว่า มูนแบงวูคลับ มันจะดีมากเลยแหละถ้าเธอไปร่วมงานด้วย ผมเหรอครับ ไม่ต้องกังวลหรอก ทุกคนในงานต้องการที่จะพบเธอกันทั้งนั้น ก็ได้ครับอาจารย์ ว่าแต่คุณรู้จักหวังมูยองหรือเปล่าครับ ที่ฉันบอกเธอว่าการเขียนของเธอมันเหมือนกับหวังมูยองใช่ไหม หวังมูยองเป็นนักวิชาการที่มีชื่อเสียงมากในเมืองซอง การเขียนของเขาเมื่อมองดูแล้วก็จะเกิดความสับสนและเห็นถึงความสวยงามในเวลาเดียวกัน หนังสือนี่คือหนังสือที่รวบรวมผลงานบางส่วนของเขาเอาไว้ มันค่อนข้างเก่านะครับ มันก็มีหนังสือที่คล้ายกับหนังสือที่ถูกพิมพ์ขึ้นใหม่เมื่อเร็วๆนี้ แต่การอ่านผลงานของเขาแบบนี้มันทำให้รู้สึกเข้าใจความหมายมากขึ้นล่ะ บางครั้งมันก็เหมือนว่ามันคือผลงานของเขาจริงๆ ลองเอากลับไปอ่านสิ ได้เหรอครับ ขอบคุณมากเลยครับ เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงเหมือนฮานซองบองหรือเปล่าครับ ก็ใช่น่ะสิ ในบรรดานักวาดในเมืองซองเขาเป็นคนคนหนึ่งที่มีฝีมือดีที่สุดเลยนะ แล้วผลงานของเขาราคาประมาณเท่าไหร่เหรอครับ มันค่อนข้างดีเท่าไหร่นะที่ให้คุณค่าของผลงานด้วยเงินน่ะ แต่ฉันเชื่อว่ามันน่าจะได้หลายล้านเลยล่ะ ประมาณเจ็ดล้านหรือเปล่านะ มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหนังสือเล่มนี้เป็นสิ่งที่หวังมูยองเขียนผิดขึ้นมาเหรอครับ ถ้าหนังสือที่หวังมูยองเขียนผิดด้วยตนเอง มันอาจจะมีค่าประมาณพันล้านวอนเลยมั้ง ห๊ะ พันล้าน แต่เขาไม่ค่อยมีชื่อเสียงมากเท่าไหร่ มันเลยได้ประมาณเท่านี้แหละ แต่ถ้าอยู่ในประเทศจีนแหละก็มันมีค่าได้มากกว่านี้อีกนะ พระเอกได้ขึ้นรถไปกับอาจารย์นะครับ นี่คือบ้านของคุณเหรอครับ ฉันไม่สามารถซื้อบ้านแบบนี้ได้ด้วยเงินเดือนของฉันตอนนี้หรอกนะ แต่มันก็น่ายินดีที่เราได้ใช้ที่นี่เป็นที่รวมตัวของเรา ที่นี่เป็นร้านอาหารใช่ไหมครับเนี่ย เด็กเสิร์ฟชี้ไปทางนู้นนะครับ โห ดูเหมือนว่าพวกฉันจะเป็นคนสุดท้ายที่มาถึงสินะเนี่ย ซองฮะ คุณก็มาคนสุดท้ายตลอดอยู่แล้วนี่นา ส่วนคนนี้คือเด็กหนุ่มที่ฉันพูดถึงก่อนหน้านี้คุณจองซองลีคุง คุณ ฉันรู้สึกแก่กว่าทุกคนที่นี่อีกนะเนี่ย ยินดีที่รู้จักนะ ขอบคุณมากเลยที่เธอมาในวันนี้ ครับ ผมซองลีครับ ฮ่าฮ่า พวกเราไม่ต้องเป็นทางการขนาดนั้นก็ได้ ฮ่า เราพูดให้ดูเป็นนักวาดที่ดูดีเท่านั้นเอง โอ้โห จองซองคุง หวังว่าเธอจะไม่คิดมากกับการเสียมารยาทของฉันใช่ไหม ทำไมคุณถึงชอบกดดันผมจังเลยครับเนี่ย เธอกินพวกนี้ข้ามเวลาไปก่อนแล้วกันนะ มันค่อนข้างจะดูดีเลยนะเนี่ย ไหนลองขอลองชิมดูหน่อย หือ มันดีเลย นี่เป็นครั้งแรกเลยหลังจากที่ฉันได้รับทักษะการรับรสขั้นสูงมาแล้วได้รสอร่อยแบบนี้ มันไม่หวานมากและรสชาติที่ลงตัว ต่อด้วยชา รสชาติที่ลงตัวเหมือนกับกลิ่นหอมหวานของดอกไม้ ผอ.ก็ชมผลงานนะครับ พระเอกถึงกับตกใจบ้วนชาออกมาเลยนะ นั่นมันภาพที่ฉันให้ผอ.นี่ ทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ได้ เธอเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่ครับ ผมโอเค ผมตอนที่สิบสอง เธอสวยมากอย่างกับดาราเลยแฮะ พระเอกก็เขินนะ รอยหมึกละเอียดมากจริงๆ พ่อหนุ่มจงช็อกเป็นคนเขียนเองเหรอเนี่ย ดูดีกว่าในรูปซะอีก งานประดิษฐ์อักษรนี่ราวกับถอดแบบมาจากงานเขียนของวังมุงคยองไม่มีผิด ใช่แล้ว ตอนแรกที่ฉันเห็นก็คิดว่าเป็นงานของวังมุงคยองเหมือนกัน ทั้งหมดนี่หนุ่มน้อยจงช็อกเรียนรู้ด้วยตัวเองไม่มีใครสอน หือ เขาศึกษามันด้วยตัวเองงั้นเหรอ งานสวยมาก ทานให้อร่อยนะคะ อ่า ครับ พระเอกก็เขินนะครับ คุณเขียนงานให้เราดูสักชิ้นได้ไหม ได้ครับ ผมเตรียมตัวมาเขียนตั้งแต่แรกอยู่แล้ว อยากให้ผมเขียนอะไรดีครับ มีวลีไหนที่พวกเราต้องการให้เขียนไหม ภักดีและรักชาติ ฮ่าฮ่า รักษาไม่หายเลยนะไอ้นิสัยทหารรักชาติของนายเนี่ย อะแฮ่ม งั้นช่วยเขียนความจงรักภักดีและความรักชาติทีครับ ได้ครับ เพื่อตอบแทนประเทศคนเราต้องมีความจงรักภักดี ว่ากันว่าแม่ทัพยู่เฟยผู้บัญชาการของราชวงศ์ซองทางใต้ เขาได้สักวลีนี้ไว้บนหลังของเขา เพื่อย้ำเตือนตนอยู่ตลอดเวลา โอ้ ความจงรักภักดีตัวอักษรดูคมราวกับกระบี่ แต่ แต่กลับกัน ความรักชาติดูเงียบสงบดั่งสายน้ำที่ไหลลงทะเลสาบ ความจงรักภักดีคือจิตวิญญาณของนักรบ และความรักชาติก็เหมือนกับจิตใจของนักปราชญ์ ช่างเป็นผลงานประดิษฐ์อักษรที่สุดยอดอะไรแบบนี้ คุณได้งานประดิษฐ์อักษรที่ดีแล้ววันนี้ มันเหมาะกับชายชาติทหารแบบนายมากเลยล่ะ คุณจงช็อก คุณไม่เซ็นลายเซ็นหน่อยเหรอครับ ผมไม่มีลายเซ็นหรอกครับ ถ้างั้นเขียนตัวอักษรจีนเป็นชื่อคุณเลยตรงนี้สิครับ การลงชื่อบนงานของตัวเองมันเป็นกฎที่รู้กันน่ะ เขียนด้วยตัวอักษรจีนนะ เยี่ยม มันสวยมาก คุณจงชอกวันนี้ผมเลี้ยงอาหารคุณเอง ฮ่าฮ่า มันก็ต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วล่ะไม่ใช่เหรอ เป็นยังไงบ้างงานประดิษฐ์อักษรคุณลีจงชอกสุดยอดไปเลยใช่ไหม ฉันพอใจมากๆเลยล่ะ คุณลีขอบคุณสำหรับความทุ่มเทนะครับ คุณลีถ้าคุณป่วยหรือต้องการตรวจสุขภาพมาที่โรงพยาบาลที่ผมทำงานได้นะครับ ผมจะตรวจสุขภาพให้ฟรีเพื่อเป็นการตอบแทนสำหรับงานประดิษฐ์อักษรดีๆของคุณครับ โรงพยาบาลโซล คุณนี่ค่อนข้างจะไม่ธรรมดาเลยนะครับ โอ้ ผมเองก็มีนามบัตรเหมือนกันนะ กระทรวงกลาโหม นี่มันร้านอาหารประเภทไหนกันเนี่ย พลโทประจำกองทัพภาคที่สอง พระพลโท ของผมด้วยครับ รองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและการกีฬา ผู้อำนวยการนี่เส้นใหญ่ขนาดไหนกันเนี่ย เอาล่ะ เริ่มกินกันเลยดีกว่า คุณลีจงชอกหิวแย่แล้ว แล้วก็เริ่มกินอาหารกันนะครับ รสชาติกับรูปร่างอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่กลิ่นของอาหารก็สำคัญเช่นเดียวกัน อาหารจะดูดีแต่หน้าตาไม่ได้ ไอ้พวกนี้มันก็ดูน่าอร่อยจริงๆนั่นแหละ แต่ปริมาณมันน้อย พระเอกกลืนน้ำลายนะ เราจะเสิร์ฟอาหารจนทำให้คุณพอใจค่ะ เพราะอย่างนั้นโปรดทำตัวให้สบายแล้วทานเท่าที่คุณต้องการได้เลยนะ เอ๊ะ เติมได้ด้วยเหรอครับ พระเอกก็เคี้ยวนะ อืม อร่อยจริงๆ ซุปเนื้อวัวผักกาดก็ร้อนและหอมกำลังดี ส่วนใบงาเกาหลีนี่ก็ หือ หยิบทิชชู่นะครับ มีกลิ่นเน่าๆอยู่ข้างใน ขออนุญาตนะคะ ภัตตาคารสีเงิน อึนซอง มีภัตตาคารที่มีระบบสมาชิก เพราะอย่างนั้นเลยมีลูกค้าไม่มากนัก ในห้องครัวนะครับ ลูกค้าในห้องดอกเบญจมาศกินใบงาเกาหลีเข้าไปแล้วคายออกมา ในฐานะภัตตาคารระดับสูง เมื่อเกิดปัญหาขึ้น พวกเขาก็จะเริ่มแก้ไขมันทันที หา คายออกมาอย่างนั้นเหรอ ใช่ค่ะ เคี้ยว ก็ไม่ได้แย่นี่ แล้วอาหารอย่างอื่นล่ะ อาหารทุกอย่างลูกค้าดูพอใจมาก ยกเว้นใบงาเกาหลี